สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม มื้อนี้ผมมาไอ้ดักไก่ครับพี่น้องครับผม ได้ไก่ป่ามาตัวหนึ่งครับ แต่ว่าเป็นตัวเมียครับพี่น้อง ในอุ้มเสียครับผม แต่ว่ามันเป็นไก่แม่ลูกอ่อนครับผม ว่าสิปล่อยมันก็สิจั่งใดเนาะครับผม ลูกมันก็ฮ้องอยู่แถวนี้ครับผม ยังบ่ทันเห็นครับผม ผมก็ว่าสิปล่อยครับผมพี่น้อง นี่ครับ ได้มาแม่หนึ่งครับผม บัดนี้มันมาหากินอยู่สวนปาล์มครับพี่น้อง ทั้งพี่ก็เป็นโคกเป็นปาล์มหมดครับผม ว่าสิปล่อยขึ้นครับผม ห้าสิบห้าสิบอยู่กับใจหนึ่งใจสองอยู่ครับ ว่าจะปล่อยหรือบ่ปล่อย นี่ครับ ติดขนสะเลยครับผม นี่ครับ ผมมาคืน เอาคืนดักไปครับพี่น้องครับผม ครับ ลูกมันฮ้องอยู่นี่ครับผม แต่ว่าเดียวคันได้เห็นมีหลายตัวอยู่ครับผม เจ้เนี่ยผมก็ว่าสิปล่อยมันครับผม ให้มันไปเลี้ยงลูกมันครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ว่าสิปล่อยครับผม พี่น้อง ให้มัน ไปแล้วครับผม พี่น้อง ปล่อยไปแล้วครับผม ไปละ ไปบักไกลแล้วครับผม ปุ่นบินไปแล้วครับผม กลับขึ้นมาเอาลูกบูบูครับผมมันนี่ ไปเลยครับผม เหลือแต่ลูกน้อยนะครับอยู่นี่ ปล่อยไปแล้วครับ โอ้ กอดไว้ครับพี่น้อง ขนเต็มผมเลย บางครั้งเขาก็ปล่อยกันแล้วครับพี่น้อง มันมีลูกกับบ่อยากอีหยังกับมันเนาะ มากมายครับพี่น้องครับผม มันก็ได้ปล่อยเห็นไปเลี้ยงลูกให้มันใหญ่ซะ ประมาณนี้เนาะครับ ตัวใดบ่มีลูกเขาก็สิจังสิจับเอาครับพี่น้องครับผม เพราะว่าตัวนี้มันมีลูกก็บ่อยากจับมันเนาะ ก็ต้องปล่อยไปให้มันเลี้ยงลูก มันใหญ่ครับ ผมมาเห็นสองมือแล้วครับผมไก่แม่นี่ มันเลี้ยงลูกมันอยู่บริเวณนี้ครับผม ประมาณสิบตัว แต่ตอนนี้หายหมดครับผมไม่เห็น เมื่อกี้ก็ยังฮ้องอยู่นะครับ เมื่อกี้ฮ้องอยู่จักสิหมุนอยู่แกได้ ที่จริงมันก็บ่ถืกคืนหรอกครับผม ผมก็ปักคืนไว้หั่น ปักคืนไว้ก็ แนวมันห่วงลูกนะครับผม ผมเดินผ่านมามันก็ วิ่งจะมาตีเขาครับผม วิ่งจะมาเตะเขา พอดีมันก็เลย วิ่งมาตำคืนก่อนครับผม ผมก็เลยจับมันไว้ ก็ว่าสิบ่ปล่อยล่ะ ผมก็เลย ตัดสินใจปล่อยดีกว่า ครับผม ขนสะเลย โอเคครับพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ ผมก็บ่มีหยังมากมายครับ ก็แค่เดินมายาม บ่วงยามคืนซื่อครับผม ก็ดักไว้ บัดมาติดไก่แม่ลูกอ่อนครับผม ก็เลยต้องปล่อย คืนสู่ธรรมชาติเนาะครับผม มาหากินอยู่สวนปาล์มเพิ่นครับ สวนปาล์มก็ติดโคกติดภูครับพี่น้อง ก็ลงมา โอเคครับพี่น้องครับผม